สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับยาและช่อง VACHIRAYAYEE Channel นะคะ คลิปนี้ยาจะพาทุกคนไปทานอาหารกันค่ะ กับร้านที่มีชื่อว่า Twist นั่นเอง ร้าน Twist เนี่ยเป็นร้านที่ตั้งอยู่ริมถนนเลยนะคะ ถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4ค่ะ อาหารของที่ร้านนี้เนี่ยเขาก็จะเน้นไปในสไตล์อาหารอิตาเลียน อาหารฝรั่งอะไรประมาณนั้นนะคะ มีเมนูให้เลือกหลายเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นเมนูของทอดนะ หรือถ้าใครชอบทานสปาเกตตี้พาสต้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีเมนูให้เลือกหลายเมนู รวมถึงเมนูสเต็กด้วยค่ะ และที่สำคัญทุกคนที่นี่เขามีเมนูขนมหวานที่น่าทานมากๆ วันนี้เนี่ยเราสั่งจานหลักไป2นะคะ แล้วก็ขนมหวาน1เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันนะว่าอาหารมันน่าทานขนาดไหนนะคะบรรยากาศของที่ร้านนะคะเขาก็ไม่ได้ใหญ่โตโออาอะไรมากมายค่ะ เป็นร้านขนาดกระทัดรัดนะคะ มีโต๊ะบริการให้จำนวนหนึ่งเลย แต่บรรยากาศดีมากๆ เหมือนทานที่โรงแรมเลยค่ะ มาดูกันที่เมนูแรกกันก่อนเลยนะคะ เมนูนี้มีชื่อว่า Pork Chop ค่ะทุกคน เวลาเสิร์ฟนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟมาแบบนี้เลย เขาจะหั่นหมูมาให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะ เนื้อหมูมีความนุ่มมากๆ เป็นเมนูที่เราปลื้มมากเลยค่ะ จานนี้เขาจะมาพร้อมกับผักโขมแล้วก็ตัวมันบดนะคะ แอบบอกนิดนึงว่ามันบดมันน้อยเกินไป ต่อด้วยเมนูที่2เอาใจคนชอบทานเนื้อนะคะ เมนูนี้ชื่อยาวมาก ชื่อว่า Beef Fat Fried Rice with Wagyu ประมาณว่าเป็นข้าวหน้าเนื้ออะไรแบบนี้ เนื้อมีความสวยมากแล้วก็นุ่มมาก ข้าวหอมมากเลยค่ะ ดูภาพรวมของอาหารจานหลักกันไปแล้วนะคะ ต่อไปจะพาทุกคนมาดูทีละจานกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ มาเริ่มกันที่จานนี้เลยก็คือเมนู Pork Chop นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่ยาชอบมากทุกคน เพราะว่าเนื้อมันนุ่มมาก การทำให้หมูสุกในวิธีของเขาก็คือการซูวีเนื้อนั่นเอง คือทำให้หมูสุกแต่ว่าเนื้อยังมีความชมพูอยู่ ด้วยวิธีนี้มันก็เลยทำให้เนื้อหมูมีความนุ่มมาก คืออาจจะไม่ถึงขนาดที่แบบมันละลายในปาก แต่คือมันเคี้ยวง่ายไม่เหนียวนะคะ แล้วก็เวลาทานเนี่ยเขาจะราดซอสมาเลย ซึ่งซอสเขาเนี่ยรสชาติจะออกแบบอ่อนๆละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครชอบรสชาติอ่อนๆก็แนะนำให้สั่ง แต่ถ้าใครแบบไม่ได้ชอบรสชาติอ่อนหรือว่าติดเค็มแบบเราอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าขอเคชชับเขาเพิ่มมานะคะ แล้วเวลาทานก็รวมไปเลยจ้ะทั้งซอสที่มากับในจานแล้วก็ตัวเคชชับมันก็จะได้รสชาติที่ดีอีกรสชาติหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าทุกคนเมื่อกี้ที่เห็นว่าเราตัดเนื้อแล้วมันแบบจานขยับเนี่ย เนื้อมันไม่ได้เหนียวนะคะ แต่ว่ามีดมันไม่คมนะจ๊ะ จานต่อมาขอเรียกสั้นๆง่ายๆว่าข้าวหน้าเนื้อนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ทานเนื้อ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยแอบลองชิมไป1คำ ก็รู้สึกว่าตัวเนื้อเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็หอมนะคะ แต่อาจจะไม่ได้นุ่มถึงขนาดที่ใช้ช้อนคันนึงตัดแล้วขาดนะ อาจจะต้องใช้มีดมาช่วยตัดด้วยมันถึงจะดีนะคะ แล้วก็เวลาทานก็ทานเนื้อกับข้าวไปพร้อมกันเลย ซึ่งถือว่าดีเลยนะคะทุกคน แต่สำหรับเราเราว่ารสชาติมันอ่อนไป อาจจะเพราะว่าเราเป็นคนที่ติดเค็มก็ได้ และในที่สุดก็ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วค่ะทุกคนเมนูขนมหวานมาเสิร์ฟแล้วจ้า เมนูนี้ชื่อว่า French Toast นะคะ เขาจะไม่ได้มีไอศครีมเสิร์ฟมาในจานนะคะ ถ้าใครอยากได้ไอศครีมก็ต้องสั่งเพิ่มเองนะ ก็ในจานนี้ก็จะมีตัวขนมปังปิ้ง 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็กล้วยอีก 2 ซีกนะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ค่ะ เวลาเสิร์ฟมาเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัว maple syrup นะคะ ซึ่งทุกคน maple syrup คือหอมมาก แต่ว่าคุณผู้ช่วยนี่คืออะไรก่อน เวลาราดซอส maple syrup คือต้องราดอยู่ตรงแอ่งเดียวนะคะ จริงๆ ถ้าอยากให้น่าทานก็คือราดมันวนๆไปเลยจ้ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเกลี่ยๆลงไปแล้วก็คือมาดูนี่เลยค่ะ ตัว maple syrup นี่ก็คือไหลลงมาเยิ้มขนาดนี้เลยทุกคน คือมันดีมากหอมมากเลยนะคะ มาพูดถึงเรื่องรสชาติกันบ้างดีกว่านะคะ ทุกคนก็ด้วยความที่ตัว maple syrup เนี่ยมันมีรสชาติหวานนะ เวลาทานไปเนี่ยถ้าเราทานไปพร้อมกับตัวสตรอเบอรี่หรือว่าบลูเบอรี่เนี่ยความหวานของตัว maple syrup กับความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่เนี่ยมันก็จะตัดกันได้อย่างลงตัวนะคะ ในส่วนของตัวขนมปังเนี่ยมันมีความหอมแล้วก็นุ่มอยู่แล้วนะทุกคน แต่ว่าชิ้นแรกเนี่ยชิ้นข้างบนเนี่ยคือมันดูปกติใช่ไหมดูเขาย่างมาแบบปกติสวยงามอะไรเงี้ยแต่ชิ้นที่สองมีความรู้สึกว่ามันเหมือนแอบไหม้ไปนิดนึง ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่สูตรของเขาหรือว่าเขาย่างนานเกินไปหรือเปล่า มันก็เลยแบบรสชาติมันก็เลยดูขมๆนิดนิดนึงอะนะคะทุกคนขมๆนิดนิดนึงคืออะไรขมๆนิดนิดนึงก็คือมันแอบขมนิดนึงอะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรตัว maple syrup มันคือหวาน มันก็เลยเหมือนกับถั่วๆเฉลี่ยกันไปอะไรเงี้ย ก็เลยสรุปว่าจานนี้ก็แนะนำนะคะ มาลองทานกันได้นะ แต่ว่าสั่งไอศครีมมาด้วยดีกว่า เราจะได้แบบว่าฟินสุดๆไปเลย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองมาทานกันได้เลยนะคะ ร้าน Twist นะ ร้านจะอยู่ริมถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4คำว่าพุทธมณฑลสาย4คือเราลิ้นรัวมากๆ ก็คือเอาเป็นว่าร้านอยู่ริมถนนพรานนกสาย4นั่นเองนะคะ ร้านจะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะ หยุดวันจันทร์นะคะ เปิดเวลา 8:30 ถึง 4 ทุ่มยาวๆเลยค่ะ จะแวะทานเป็นแบบอาหารกลางวันก็ได้ หรือว่าจะมาทานเป็นอาหารเย็นก็ได้นะคะ ก็ลองมาทานกันดูนะ อร่อยทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงก็คือว่าร้านทุกร้านที่เราไปกินในช่องเนี่ย เราหาเองรีวิวเองทานเอง แล้วก็จ่ายเงินเองทุกอย่างเลยนะคะ no sponsor ใดๆ แต่ว่าถ้าสปอนเซอร์อยากจะเข้าเราเราก็ไม่ติดอะไรเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ สวัสดีค่ะ